โอเคนะครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นม ห้าทับสิบนะครับอ่าเทอมนี้เป็นภาคเรียนที่สองนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ช่วงแรกบอกก่อนเลยครับว่าเราจะต้องเรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับ จนกว่านักเรียนจะฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม แล้วก็เว้น ไปอีก สอง สัปดาห์นะครับ ก็อาจจะเป็นเดือนธันวานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเดือนธันวา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็ฉีดวัคซีนกันครบแล้วล่ะ แต่ยังมีนักเรียนที่เก็บตกกัน นะครับ ที่ยังไม่ได้มาฉีดรอบแรก คนที่เป็นโควิด แล้วก็จะต้องมาฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนจะเปิดออนไซต์ได้ก็ สิ้นเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวาประมาณนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลย จะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เราเรียนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเมื่อวานนักเรียนเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาด้วยนะครับ ก็ เทอมนี้เราก็จะมีเรียนกับครูก็คือสองวิชาคือระบบฐานข้อมูลเป็นวิชาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมเป็นวิชาที่สองนะครับ เดี๋ยวครูจะ สอนเหมือนเดิมก็คือสอนให้จบเป็นวิชาวิชาไปนะครับ แต่เทอมนี้ เทอมนี้นะครับ เราจะเรียนระบบฐานข้อมูลก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ ระบบฐานข้อมูลเทอมที่แล้วเนี่ยเนื่องจากเราออนไลน์กันตลอดทั้งเทอมที่หนึ่ง ครูก็เลยไม่สามารถหาข้อมูลอะไรที่มันเรียนลึกๆได้ก็เลยทำ LINE Notify กัน แล้วก็ทำ Google อ่า Calendar กันนะครับ ก็คือ Google อ่า Calendar เอามาทำเป็น ระบบแจ้งเตือนกันนะครับ แต่เทอมนี้น่าจะมีออนไซต์ได้ ดังนั้นก็จะสอนลึกขึ้นนะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวครูขอยกยอดไปสอนที่ออนไซต์ไปเลยนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูกันก่อนว่าระบบฐานข้อมูลเนี้ย มีอะไรกันบ้างครับ สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ครูที่ลงครูลงครูลงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คือข้อมูลต่างๆนะครับ ที่นักเรียนนำไปใช้ตลอดทั้งเทอมนะครับ ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ครูจะเขียนว่ามีเว็บไซต์ในการทดลองการทำฐานข้อมูล ไอ้ตรงนี้ก็คือเว็บนี้นั่นเองปึ๊บ สองชีตตัวอย่างก็คือตัวนี้ สามเว็บไซต์แบบมีตัวอย่างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับมันสามารถรันบน mobile หรือว่า บนโทรศัพท์มือถือของนักเรียนได้นะครับ นักเรียนสะดวกใช้โทรศัพท์ ใช้ มีแท็บเล็ต สะดวกแท็บเล็ตใช้ หรือว่ามีเครื่องคอม พี ซี ใช้นะครับ แต่ทีนี้ครูไม่รู้ว่า เอ่อโทรศัพท์ของนักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถ ทำได้หรือเปล่านะครับ วันนั้นดังนั้น วันพรุ่งนี้นะครับ ครูอาจจะไม่ได้เข้าไปสอน แต่ให้นักเรียนทดลองและ ส่งข้อมูลมาว่าส่งเป็นงานนะครับ มาว่า เราไม่มีปัญหาอะไรหรือถ้ามีมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะสร้างห้องเอาไว้ให้รายงานข้อมูลนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับ เว็บไซต์ในการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมก็คือกดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก่อน พอนักเรียนกดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันจะพาเรามายังหน้าเว็บนี้ เอส คิว แอล fiddle dot com นะครับ เอส คิว แอล fiddle dot com ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์เหมือน Replit นะครับ ที่เราจะเป็นการเขียนโค้ด แต่อันนี้จะเป็นโค้ดที่เกี่ยวข้องกับระบบฐานข้อมูลเน้นๆเลยนะครับ ถ้านักเรียนเข้าได้นะครับ มันจะขึ้นสองหน้านี้นะครับ อืม ขึ้นสองหน้านี้เนอะอ่ะ ทีนี้เรากลับไปดูนี่ก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเข้าได้นะครับ ก็โอเคไป แล้วมันจะมีอีกหนึ่งอันก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือครูเขียนโค้ดเอาไว้ให้แล้วนิดหนึ่งนะครับ อ่านักเรียนลองเข้าไปดูก่อน พอนักเรียนเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นลักษณะเป็นแบบนี้ ข้างบนมันจะมีเขียนโค้ดไว้แล้วทั้งหมด สิบสาม บรรทัด เห็นไหมครับ อืม ตัวนี้นะครับ นักเรียนบอกโอ้โห เห็นเขียนโค้ดอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ การสอนเทอมนี้ คัดลอกวาง แล้วก็เปลี่ยนตรงข้อมูลพวกเนี้ย เปลี่ยนข้อมูลพวกเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ เหมือน ไลน์ Notify ครับ ครูเขียนโค้ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ปรับและก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ เอ่อ เข้าใจคอนเซปต์นะครับ อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนลองอะไร อ่ะ ข้างบนนี้ ถ้านักเรียนได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เปิดได้นะ ถ้าเปิดได้นะ มันจะขึ้นข้อมูลลักษณะเป็นแบบนี้ สอง ให้นักเรียนกด build schema build คือการสร้าง สร้างข้อมูลไอ้พวกเนี้ย สร้างข้อมูลอะไร สร้างข้อมูลของที่ครูเขียนไว้เนี่ย ขึ้นมา อ่ะ กดก่อน ปึ๊บ พอกดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิด build ได้ไม่ error นะครับ มันจะขึ้นว่า schema ready เห็นไหมครับ schema ready ถ้า ready เมื่อไหร่ ก็แสดงว่าโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนเอาไว้ใช้เรียนเนี่ย ไม่มีปัญหาสามารถรันได้นะครับ นักเรียนก็ส่งคำตอบมาว่ารันได้ โอเค ใช้เรียนได้นะครับ เดี๋ยวครูก็จะมาติ๊กๆว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้ใครใช้ไม่ได้ มันจะไม่ขึ้น schema ready มันก็จะขึ้น error เลย รบกวน capture ไอ้ตัวเนี้ยที่มัน error มา และบอกรุ่นโทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือว่าเครื่อง เอ่อ ที่นักเรียนได้ใช้สอนเนี่ยมา ครูจะได้หางานอย่างอื่นให้นักเรียนทำใน สอง สัปดาห์นี้นะครับ เพื่อจะสอนให้ได้เท่ากันทุกคนนะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ในคาบแรกนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็ทดลองรันดูว่ามันมีขึ้น Schema Ready หรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นก็โอเคสามารถเรียนได้นะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ภาษา เอส คิว แอล เบื้องต้น อ่า มันก็จะเป็นไวยากรณ์เนี่ยครูก็ไปรับเอาของโปรแกรมเมอร์ไทยเข้ามานะไอ้ตรงนี้นะครับ ก็นักเรียนสามารถใช้สอบได้ เปิดดู เปิดสอบก็คือเปิดตรงเนี้ยครูก็สรุปมา ครูจะสอนไม่เกินนี้ อาจจะสอนไม่ถึงทั้งหมดนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะมีแค่บางคำสั่งที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วอย่าลืมส่งนะครับว่าใช้งานได้หรือไม่ได้ ถ้าเกิดใช้งานได้ก็ตอบเลยว่าใช้งานได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้รบกวน capture ภาพมาด้วยครับอ่ะวันนี้สวัสดีครับ